อ่ะพี่ตัดเลย ติดชึ่งน้องโดโด้ไปไปลองกับพี่ก้องเขาหน่อยนี่มาจากที่ไหนนะสมุทรปราการ พี่ก็บอกว่าไปดูมาหลายคันแล้ว นะครับไอ้โฟกัสศาสตร์เนี่ยนะฮะบอกไปดูมาแล้วมันรถมันยังไงอ่ะมันไม่ตรงปกสักคันเลยอ่ะน้องพี พอมาดูคันนี้นะพี่ก้องบอกว่าไม่ตรงปกเหมือนกันแต่ว่าสวยกว่าในรูป นะครับ ลูกค้า FC ชมแล้วเขินเลย เครื่องเกียร์ช่วงล่างบอกเลยเพื่อนๆแม่งเทพจัดดูดิ สวยแบบสวยแบบอยากจะหยุดหายใจเพื่อนๆ เจ็ดจอจุฬานะรถเดิมด้วยดูดิฮะ ดูความเงางามดูความเดิมของเขาเกียร์เกอร์เข้าดีหมด นะครับรถมือแรกนะครับแสนโลเพื่อนๆ หาที่ไหนได้จ้านอกจากพีพีเดี๋ยวมาดูว่าพี่ก้องจะชอบใจแค่ไหนอย่างไรนะจ๊ะที่รักแบบ รอบที่สองแล้วนะอ้าวลองรอบเดียวเหรอ พี่ก็บอกพอแล้วรอบเดียวก็ดูเรื่องแล้วน้องพี ที่เขาไปดูมาน่าจะประมาณ หกเจ็ดคันอะ ไม่ตรงปกสักคันคันนี้พี่ก็บอกไม่ตรงเหมือนกันนะ แต่เขาบอกว่าสวยกว่า <laughs> สวยกว่าปก ฟังแล้วรู้สึกเขินเลยเพราะบอลบาตัวจริงรถอย่างเงาเรียบร้อยสวยสะอาดไม่ต้องทำอะไรน้องโดโดถอยเข้ามาหน่อยมาทำความสะอาดหน่อย อะไรจะสวยขนาดนี้ ไม่มีอีกแล้ว ตรงปกไม่จกตาจุกกู้ พี่บอกคราวที่แล้วนั่งแท็กซี่ไปอีกเจ้าหนึ่งไปดูแล้วบอกอยากจะเป็นลมวันละสองรอบครึ่ง อย่างเงี้ยสภาพอย่างเงี้ยเพื่อนๆ อือหือ ภาษีสองห้าหกเก้านะเพื่อนๆน้องโดโด้เช็คความเรียบร้อยนะจ๊ะดูน้ำดูท่าให้เรียบร้อยด้วย เพื่อนๆขอโชว์สักนิดนึงนะฮะแผงประตูเอ่ยนะครับ เบาะเนี่ยฮะ ตกลงนี่คือนั่งยองๆใช่ไหมแล้วก็ขับรถนะครับก้นคงไม่โดนใช่ไหมฮะถ้าก้นก้นโดนคงจะไม่สวยขนาดนี้เพื่อนๆนะ ขออวดสักนิดหนึ่งนะครับรถพีพีนะ Book Service เพื่อนๆเอ๋ย หาที่ไหนมีนะฮะไม่มีอีกแล้วนอกจากพีพีนะครับผมอ่ะไปส่งรถกันดีกว่าอ้าวไปไหนหมดแล้ว นี่นิวไปไหนเนี่ยโอ้โหเมื่อกี้พี่เลยไปลองรถกับน้องโดโด้มา
หลายคันเลยพี่นนท์รอจอดขายอยู่อีกสองสามคัน
ใจเย็นที่ทำหน้าตึงใส่พี่ที่อากาศก็ร้อนนิดหน่อยนี่เที่ยงยังเนี่ย
ส่งแล้ว
พูดบ่ายโมงแล้วว่านี่ได้กินข้าวกินปลายังเนี่ยโอ้
ส่งแล้วกัน
ขอบคุณมากนะครับอันนี้จบเรียบร้อยแล้วพี่ก้องเขาไปเช็ครถมาเรียบร้อยแล้วเขาบอกว่าไปดูมาหลายคันมากๆไม่เคยตรงปกเลยมารอบนี้เขาบอกไม่ตรงปกเหมือนกันแต่ว่าสวยกว่าที่คิดไว้ ฟังแล้วเขินเลย
เหนื่อยพี่ หาหารถหลักหมื่นสภาพดีๆต้องนี่พี่
พูดถูกหารถหลักหมื่นก็นิดนึงคือเราไม่ได้บอกเราสวยกว่าใครนะแต่เราจริงใจมากกว่าดีกว่าคือเราก็บอกตามจริงว่ารถเราเป็นรอยตรงไหนอย่างไรเครื่องเป็นยังไงติดแก๊สหรือเปล่าถอดออกไหมหรืออย่างไรแล้วก็ทำราคาให้เหมาะสมจบปัญหาทุกอย่างฝากไว้ด้วยนะครับฝากนิดนึงนะครับเดี๋ยวลูกค้ามารับรถกลับเลยนะครับ
ใช่
สวยจริงๆอ่ะ เรียบร้อยแล้วฮะ เมื่อกี้ให้ FC ดูแล้วว่า เบาะนี่บอกเลยว่าคนขับเนี่ยไม่ได้นั่งนั่งยองๆขับเพราะว่าก้นไม่น่าจะโดนเบาะ <laughs> ครับเดี๋ยวดูฝั่งนี้ก่อนก็ได้เพื่อนๆให้น้องแม็กด้วย ห้าหมื่นกว่าบาทพี่ก้องบอกไม่ต่อสักคำเดียวนะครับเดี๋ยวดูฝั่งนี้บ้าง ดูความเดิมก่อนเพื่อนๆเนี่ยครับเมื่อกี้ดูฝั่งโน้นไปแล้วดูฝั่งนี้บ้าง
ผมขอซื้อเบาะได้ไหม
เชื่อพี่นะนั่งยองๆเนี่ยขับรถ คนไม่โดนแน่นอนดูเลยฮะเพื่อนๆมาทำสัญญาดีกว่า นี่พี่ก้องเรานะฮะมาจาก สมุทรปราการนะครับมาจบโฟกสวาเกนของเราไป เรียบร้อยขอบคุณมากๆเดี๋ยวขอสัมภาษณ์นิดนึง เขินไหมเขินไหมนิดนึงนะเดี๋ยวลง YouTube หน่อยที่นี่บริการเป็นยังไงมันนิดหน่อยนะนิดหน่อยช่วยๆกันทำมาหากินบริการดีไหมที่นี่ ได้อยู่นะมาสามครั้งก็พอแล้วขอบคุณมากครับตาจะไหลเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมขอบคุณพี่ก้องด้วยสวัสดีครับเดินทางปลอดภัย ที่กลับที่ไหนนะสมุทรปราการ FC ตัวจริงเสียงจริงเรื่องปิ้งย่างของเรานะจ๊ะกับโฟล์คพัสศาสตร์ นะครับ
ติดตามมาสองรอบแล้วพี่ครั้งแรกไม่ทันมาทันคันนี้
ครับ เยี่ยมมาก สวัสดีพี่ขอบคุณมากๆอย่างเท่บอกเลยเพื่อนๆรถตรงปกไม่จกตาจุกกู้จักกี้นะครับผม สวยจริงๆเพื่อนๆเอ๋ย รถเรียบร้อยมากๆนะฮะ เดินทางปลอดภัยนะพี่ก้องนะใช้รถอย่างมีความสุขแล้วผม มา PP Auto Car ต้องยังไงนะ
ต้องได้รถสวยถูกใจ
ครับผมต้องยังไงนะ
ได้รถดี
รถดีที่ใส่คานอปะปะเก๋าขอบคุณครับไปกินข้าวกันดีกว่าหูเลทมานานแล้วสองชั่วโมงแล้วอะ